โอ้ อืม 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 ตัวอ่อนมันพี่น้องโอ้ทางนี้เจอเต่า เสียดายเลยตัวนี้พี่น้อง นะครับ โดนแดด ร้อนแดดอะไรไหม เดี๋ยวนุ่มจากตะวันที่ร้องโยนใส่สระไปเลยพี่น้องว่าสรุปมันตายว่าจังได นะครับ นิ่งเลยพี่น้อง นี่ โอ้แดดร้อนครับพี่น้องไปครับผมลองปล่อยเบิ่งๆครับ พี่น้องพูดนะครับ อ๋อหัวน้ำพี่น้อง พี่มีหางใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮ้ย โทรศัพท์กระดับพี่น้องเฮ้ย ฝนตกพี่น้องเฮ้ย แรงทับครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องนุ่งจากรับปทินเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหามิมเนาะพี่น้องเนาะ กับไม้นี่เป็นไม้ที่เคยมาเด้อพี่น้องแต่ว่าแบบแรงหลายพี่น้องเลย โอ้เดินมาตั้งนานเพิ่งจะเจอครั้งแรกนะพี่น้อง บนป่าไผ่เนี่ยพี่น้อง อยู่ข้างสระพี่น้องไปครับเดี๋ยวพยายามเอาเบิ่งกันพี่น้องครั้งแรก กับพี่น้อง เดินมาสักพัก <laughs> ก็เจอแล้วพี่น้อง ครั้งหนึ่งมันนะพี่น้องยิ่งถึงนะครับ ไปไผ่พี่น้องอู้ต้องเจาะเข้าไปลึกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองพยายามเอากันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเอาได้บ่ไปครับผม นะครับพี่น้อง หัวหน้างามเลยพี่น้องเอ้ยจำๆเลยครับ ยอดครับพี่น้อง นะครับผมขออนุญาตตัดครับผม อู้ก็ได้เจาะบ่ได้ ยอด ครับผม ได้แล้วพี่น้อง <laughs> หางแรกโอ้อันนี้มันบีบคอนอยู่พี่น้องแปรๆเลย อ่ะหัวน้ำตัวเต็มอยู่ดีพี่น้องเลยตัวประเดิมหางแรกนะพี่น้องเนาะ หางที่สองที่สามขอให้มันๆนะครับพี่น้องนะครับผม มันๆครับ อู้อากาศแรงเลยพี่น้องเอ้ย ใบไม้บ่มีพี่น้องมิมบ่ได้คิดอยู่แถวนี้เลยพี่น้องป่าโคกนะครับ นะฮะใต้ต้นบักสังยังบ่ค่อยมีใบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เอา เอ้ยเดี๋ยวเก็บบักสังไป ใส่ส้มตำกันพี่น้อง นะครับพี่น้อง ให้บักสัง โอ้ เต็มมือ แถวบ้านก็แบบ แห้งเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง นี่ครับได้มีมาห้างเดียวอยู่ตอนนี้พี่น้อง เก็บบักสัง ใส่ส้มตำไปใส่ลาบกันพี่น้อง ทั้งบ้านเหี่ยวหมดแล้ว เฮ้ย ครับผมลองย่างหาบริเวณรอบๆก่อนพี่น้อง คันบ่มีก็ค่อยย้ายหมายใหม่นะพี่น้องเนาะไปครับ ผมนี่ครับ บริเวณสภาพป่านี่พี่น้องเนาะที่หนุ่มจักรพรรดิเคยมาหา ป่าอยู่นี่ทุกปีพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของการหาเมียหนุ่มจักรพรรดินะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่น จากป่าเพิ่นทำถนนผ่านมาแล้วพี่น้องผ่านป่าเข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้ป่าหายไปหลายเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้อากาศก็แห้งหลาย <laughs> นี่ฮะเดินมาเจอเต่าตายแดดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ข้างก่อนเจองูข้างนี้เจอเต่า โอ้เสียดายเลยตัวนี้พี่น้อง นะครับ โดนแดด ร้อนแดดอะไรไหม แต่นมจากเราที่ร้องย้อนใส่สระพุ่นพี่น้องว่าสรุปมันตายว่าจังได นะครับ นิ่งเลยพี่น้อง นี่ โอ้แดดร้อนครับพี่น้องไปครับผมลองปล่อยเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ยังแบบยังนิ่มๆอยู่ได้เลยพี่น้องบ่รู้ว่าตายหรือบ่ตายนะพี่น้องเนาะ มันตากแดดอยู่ไหมพี่น้อง เดี๋ยวนุ่มจากตับทิ้นกับ เอาปล่อยไว้ลงในสระเลยพี่น้องเด้อ มันจะรอดบ่ โอ้ยลื่น อ่ะ คือมันแบบโดนน้ำอาจจะแบบ อ่ะแหวงสีเนาะพี่น้องเนาะ คือมันจะรอดหรือว่าจังได ไปครับผมขอให้รอดเด้อ จะตายบ่ตาย <laughs> น้องน้ำกับโอ้พี่น้อง แรงหลาย สุดสุดปีนี้พี่น้องทนเอาเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นป่าเลยพี่น้องแต่ก่อนตอนนี้กลายเป็นถนนตัดเข้าไปเลยพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนนี่เป็นป่าเลยพี่น้องเป็นทางเล็กๆลงจากหลอดปฏินหาทุกปีพี่น้องตอนนี้มันตัดถนนใหญ่เข้าไปเลยพี่น้องโอ้ป่าเสียดายครับพี่น้อง ก็สำหรับไม้แรกนี่เขาก็ได้ไปห้างเดียวนะพี่น้องเนี่ยอู้หายากเลยพี่น้องนี่ครับ แล้วก็ได้บักสัง เอาไปใส่ส้มตำเอาไปใส่ ต้มไก่พี่น้อง หลายหน่อยอยู่เดี๋ยวไปหาไม้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นไม้ไหมยังมีบ่โอ้ไปหายากเลยพี่น้องปีนี้ไหมน้องหามิมนี่ไปครับผม ไปครับ ครับผมพี่น้องหลังจากที่นุ่มจากตัดปัดทินใหญ่ใหม่มานะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาหมายปลาบักม่วงพี่น้องก็เจอหางหนึ่งพี่น้องอยู่ด้านบนนี่พี่น้อง หางใหญ่อยู่พี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ไม้รอบๆก็จะเป็นปลาบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เสียงดนตรีทั้งไหนหมอเงี้ยหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเสียงของคักเลย นะครับ เจอแล้วพี่น้องเลยครับ ฮังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผมเราขึ้นไปตัดครับผมไปครับ ครับพี่น้อง ฮังกำลังงามๆพี่น้องเลย ทุ่นหัวหน้าพี่น้องยังมองไม่เห็นเลยพี่น้อง ไปครับผม <laughs> ตัดครับ ครับพี่น้อง <laughs> ได้แล้วพี่น้อง นี่ ฮังที่สองพี่น้องเอ้ย ปลาบักม่วง โอ้เจียวเจียวครับ ยอดเลยครับผมไปครับผมขอเก็บครับหาต่อครับ ครับพี่น้อง เจออีกครั้งแล้วพี่น้องเอ้ยครั้ง ครั้งที่สาม เป็นครั้งที่สองในปลาบักม่วงพี่น้องนะครับนะฮะ ใส่ถูกพี่น้องสองดอกพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งคักพี่น้องเอ้ยตกหลายชั่วโมงพร้อม ยันมิมดู ใส่ใส่ใส่ นะฮะ พี่น้องเริ่มแตกตัวแล้วพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวนุ่มจากหลอดทินคอเอาเนี่ยตัดเลยพี่น้องเด้อ ไปครับผม ว้าว ครับพี่น้อง โอ้หัวหน้าเป็นก้อนเลยพี่น้องเฮ้ย ไปครับผมขออนุญาตตัดครับผม <laughs> หางเป็นเลี้ยวๆยาวๆพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทาบกิ่งอยู่พี่น้องเนาะไปครับผมขอตัดครับขออนุญาตตัดครับ ผมได้แล้วพี่น้อง <laughs> อู้หัวน้ำมันฟอนิดๆพี่น้องเพราะว่า อย่างที่หนุ่มจากประทินบอกพี่น้องว่าเมื่อวันก่อนนั่นฝนตกฝนตกอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ยตกบัดมือบัดคำเลยพี่น้อง ทำให้เมียมันมันดูดน้ำหวานออกพี่น้องนะครับ คันเอาเอาก้อนฝนตกนี่เครื่องเย็นได้หัวน้ำเต็มเลยพี่น้องมึงหัวน้ำมันก้อนเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเสียดายแต่ว่าก็มีพอมีอยู่พี่น้องอ่ะเก็บสะสมเล็กสะสมน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะไปครับผมหาต่อครับให้มานครับ ตื่นมาเจอครั้งที่สี่แล้วพี่น้อง นี่ครับผมปลายมือเนี่ยพี่น้อง กระสูงอยู่พี่น้องนะ อยู่ไอ้ ต้นไอ้มะม่วงหิมพานต์พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปตัดกันเลยพี่น้องไปครับน้อง หางงามๆเลยพี่น้องมึงหัวน้ำพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ นะฮะ ขึ้นหัวสูงเติบเจ้าพี่น้อง <laughs> โอ้ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งกันข้างล่างครับผมไปครับมาแล้วครับพี่น้อง หลังที่สี่พี่น้อง หัวน้ำโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นฝนตกนึกว่าเอเจ้าฟอมันครั้งที่สามพี่น้องบ่ฟอพี่น้องนะครับ หัวน้ำปิดฉาบปูนเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นไอ้ผีเสื้อผีเสื้อคืนมาเกาะไอ้หางมิมอยู่พี่น้องไอ้ตัวอันตรายเลยพี่น้องไอ้มิมไอ้ผีเสื้อกลางคืนนี่พี่น้องเพราะว่ามันจะมาไข่ใส่ลัง เรากินลังไอ้มิมพี่น้องดีมันนี่มันยังเพิ่งจะมาเกาะพี่น้องเพราะนุ่มสักจากหลับปฏินสังเกตเรายังไม่ทันเห็นมิ้น หยอดไข่ล้วนนอนผีเสื้อพี่น้อง อ่ะครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปหาต่อครับพี่ผม มันมันครับ แจ๋ว โอ้เจอหางที่ห้าแล้วพี่น้อง หางโคตรใหญ่เลยขนลุกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หนุ่มจักรพลัดถิ่นเดินมาเห็นแบบ อหย่างดำๆมาแต่ไกลแบบอหย่างอยู่ต่ำขนาดนี้พี่น้องนี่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  นี่นี่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไทยเบิ้งครับ นั่งพักอยู่นี่พี่น้อง โอ้เห็นมานัวไอ้ใบไม้พี่น้องมาไกลเลย ดำๆเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้ พี่น้องคุณนะครับ บาดหัวน้ำพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นมีหางใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้อง บาดสุดยอดเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้โหเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ที่สุดรอบปีเลยพี่น้องหางนี่ ไปครับผมเอาครับ พี่น้อง ผมจากรับพระทิ้งใส่กระดาษล้างไข่ตีดูพี่น้องเด้อ โอ้ นะครับนะครับ เดี๋ยวล้มมาด้านนี้พี่น้อง พี่น้องนะครับ โอ้ยหัวน้ำแดงเจียมเลยพี่น้องเบิ่งหางพี่น้อง หางใหญ่มากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตตัดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม โทรศัพท์กระดับพี่น้องเลย ดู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  เพราะว่าฝนตกนะพี่น้องเนาะ โอ้ยหนักแขนพี่น้อง อ๋อยังเขียวเลยพี่น้องเลย สุดยอดโอ้โห ว้าว พี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเว้ย โอ้โห สุดยอดครับเยี่ยม ไปครับเก็บครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นมาแต่ไกลแล้วก็เอาง่ายๆแล้วพี่น้องเอ้ย อู้เสียดายโทรศัพท์มันแน่ใจว่ากล้องดับว่าพี่น้องเอ้ยเราต้องไปย้อนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เจียวครับสำหรับหลังนี้พี่น้อง ไปครับผมหาต่อครับมันๆครับเจียม เจออีกแล้วหางหนึ่งพี่น้องด้านบนพี่น้องแต่ขึ้นไปเอาเนาะพี่น้องเนาะอู้ อากาศร้อนเลยพี่น้องกล้องกระดับพี่น้องเอ้ยไปครับผม <laughs> ไปไทยเบิ้งครับไปแล้วพี่น้อง <laughs> หางที่เท่าไหร่พี่น้องหางที่หกพี่น้องนี่ หาหัวน้ำ แจ่มๆเลยพี่น้องเล็กๆแต่คุณภาพคับแก้วพี่น้อง โอ้สุดยอดหางก็น่ากินเลยพี่น้องนี่ หางเล็กๆโอ้ กิน อืม อืมอืม อืม ตัวอ่อนมันพี่น้อง อืม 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 หลังกระดาษนี่ทำกี่เพิ่งเลยเด้พี่น้องนะ อืม อืม สุดยอดครับมันมันครับ เจ๋ว แซ่บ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  เก็บครับ โอ้พี่น้อง มดแดงพี่น้อง กำลังขนพวกไข่ฟอพวกไข่พวกนี้พี่น้องเนี่ยไข่ฝาก เฮ้ยโอ้นะพี่น้อง กำลังดูเลยพี่น้องว่าฝนตกนะพี่น้องมือก้อนพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ นะครับกำลังขนนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้เป็นแต่ไหนแย่ไข่แดงเนี่ยพี่น้องช่องนี้ นะครับทั้งคุณก็มีครับ โอ้ สุดยอด ไปครับผม โอ้ห่อนพี่น้องเนี่ย เติมพลังดี ยูโรเค้กเลยพี่น้องเลย ไม่แห้ง อือหือ อื้อหือ ยอด อ่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สรุปมื้อนี้เราก็ได้ไปทั้งหมดหกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประทับใจครั้งที่ห้าเนี่ยพี่น้องนี่ หัวน้ำเบิ่มเลยพี่น้องนี่ อู้หางใหญ่ๆแบบเอาง่ายๆเลยพี่น้องอยู่เป็นไอ้ไผ่ลวกนะพี่น้อง บ่มีหนามนะพี่น้องเอาอยู่ในตำๆเลยพี่น้องเอาเจอนี่สามสี่หลังนี่สุดยอดเลยพี่น้องเชียวครับพี่น้อง กะเดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินจังใดก็รอติดตามรับชมนะครับผม มื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ